สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาชมเครื่องรางของขลัง ที่เป็นเครื่องรางของขลังโบราณที่หายากนะฮะ อันนี้จะเป็นเดือยงูเหลือมนะฮะ เดือยงูเหลือมมีสรรพคุณก็เป็นเครื่องรางด้านเมตตามหานิยมนะฮะ ยังเป็นของดีทางด้านโชคการพนันทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ป๊อกหรือกำถั่วหรืออื่นๆ ขึ้นชื่อด้วยการพนันนะฮะ ถ้าเราลงด้วยหัวใจ งูก็คือวาสกรีนะฮะ เดือยงูเหลือมเป็นของที่มีอาถรรพ์ที่อยู่ในตัวเองนะฮะ อันนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมดูจะมีอยู่ 3 ชิ้นนะฮะ ผมได้มาจากฝั่งลาวนะฮะ ประมาณแขวงชัยบุรีนะฮะ จะมีชาวบ้านท่านหนึ่งก็เอามาขายให้นะฮะ ราคาสมัยก่อนไม่แพงนะฮะ ผมได้มาประมาณ 10 ปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นเดือยงูเหลือม โบราณกล่าวคำว่าเดือยพญางูเหลือมเป็นของอาถรรพ์มีอานุภาพเร้นลับ ศักดิ์สิทธิ์และเป็นของวิเศษนะฮะ อันนี้เราจะให้ดูชัดๆนะฮะ อันนี้เดือยงูเหลือม เดือยงูเหลือมของแท้นะฮะ จะไม่หลุดนะฮะ สภาพก็ยังแน่นปึกเลยนะฮะ เนื้อด้านในก็ยังแห้งนะครับ เดือยงูเหลือมนั้น ซึ่งธรรมชาติงูเหลือมจะมีเฉพาะเพศผู้นะครับ และมีอายุมากนะฮะ เดือยจะยาว ให้สังเกตง่ายๆนะครับ อายุมากเท่านั้นจะมีเดือยนับว่าเป็นของที่ทรงคุณค่าหรือวิเศษ ยิ่งนักธรรมชาติโดยทั่วไปนะฮะ งูก็จะเลื้อยออกไปหากิน แต่พญางูเหลือมนี่ก็จะอยู่นิ่งๆนะฮะ อยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็เหยื่อจะเข้ามาหาเองนะครับ อันนี้คือเดือยงูเหลือมที่ผมเก็บสะสมไว้นะฮะ วันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะมาพาท่านมาดูนะครับ เดือยงูเหลือมนั้นนะฮะ พวกฆราวาสหรือว่านักเล่นของหรือสะสมนะฮะ ของแท้ๆนะครับ ก็จะค่อนข้างจะเป็นของที่หายากนะครับ อันนี้จะมีพุทธคุณทางด้านค้าขายนะฮะ หรือด้านเมตตานะฮะ ทำให้ คนที่ค้าขายใช้เดือยงูเหลือมนี้ก็ต้องนั่งเฉยๆนะฮะ ถ้าลุกไปเมื่อไหร่ก็จะขายไม่ดีเมื่อนั้นนะฮะ แต่ต้องนั่งให้จนจบการขายนะครับ เพราะเดือยงูเหลือมมีอานุภาพที่ค่อนข้างจะทำมาค้าขายกินง่ายขึ้นอย่างเหลือเชื่อนะครับ เพราะว่า เดือยงูเหลือมนั้นเป็นของที่ต้องตายพายนะฮะ ถ้าสมมติโดนฆ่าตายไม่ได้นะครับ เฉพาะตัวที่ตายพายเท่านั้นเดือยงูเหลือมจะมีความเข้มขลังและคุณทรงคุณภาพนะครับ จะต้องเป็นงูที่แก่ตายนะฮะ อันนี้สังเกตว่าเดือยงูเหลือมนี้เป็นของจริงหรือเปล่านะฮะ ถ้าเป็นของจริงนะฮะ จะลักษณะ จะติดแน่นกับเนื้อกับหนังจะติดแน่นเลยนะฮะ อันนี้ดู A Black Magic ก็จะให้ดูนะครับ อันนี้ตรงเดือยก็จะยึดติดนะฮะ ไม่ใช่แบบดึงแล้วหลุดนะครับ อันนี้จะเป็นของแท้นะฮะ ค่อนข้างจะหายาก ครับผม นักเล่นของแสวงหากันนะฮะ เดือยงูเหลือม หรืออาจารย์ที่เป็นฆราวาสก็จะสอดแสวงหากันนะฮะ เดือยงูเหลือมก็จะ มันไม่ใช่ต้องมาทำนะฮะอันนี้ของแท้อันนี้ผมจะพลิกให้ดูด้านหน้านะฮะด้านหน้าและด้านในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดือยงูเหลือก็มีสรรพคุณที่ช่วยในการค้าขาย ถ้าใครได้คล้องไว้หรือว่าใส่ในกระเป๋าแล้วเงินมันจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เวลาค้าขายเราอย่าลุกอย่านั่งนะครับนั่งแล้วอย่าลุกนะครับถ้าลุกเมื่อไหร่ก็ทำการค้าจะไม่ค่อยดีนะเท่านั้นนะครับอันนี้เดือยงูเหลือมที่ A Black Magic จะให้ท่านชมนะฮะอันนี้การคอซิ่งกล้องใกล้ๆนะฮะดูการฉ่ำของเนื้อนะฮะอันนี้เดือยงูเหลือมครับผมขอบคุณครับ